เอาสบายดีทุกคน สบายดียามมื้อเช้านะ ตื่นเช้ามาก็สิพากันออกไปหาลัดเสานะ ทางทีมงานเฮาก็แยกย้ายกันออกไปตั้งแต่มื้อเช้านี้นะ แบ่งกันเป็นสี่จุทุกคนเลย นายพรานผ้าเพิ่นไปผู้เดียวนะแล้วก็อ้ายผู้หนึงเพิ่นก็ไปผู้เดียว บ่าวผู้ไทยกับบ่าวม่อนเพิ่นไปนำกันนะ ส่วนเฮาล่ะ สีเลาะลงไปทางเตอร์มื้อนี้นะทุกคน เลาะลงไปทางทางมานะ หายิงเลาะลงไปอยู่ดงพุ่นนะเฮาสิลงไปดงพุ่นนะมื้อนี้นะ เดี๋ยวติดตามไปเบิ่งนำกันทุกคนเลย มื้อนี้นี่นายพรานผ้าเพิ่นบ่ได้เอามาไปนำนะ ไปแบบ ไปหาจอบอย่างเดียวเลยนะมื้อนี้นะแต่ละคนนะ เดี๋ยวติดตามนำกันสิได้หยังมื้อนี้ทุกคนเพื่อสิได้เพื่อสิมานไปเลยนะ เอา เฮาเอามาลัดเสากะ ได้ยิงนกตกเลยทุกคน นะ นกกระโตงโคนะ พอดีเฮาเฮามาจอบกระแตทุกคนเลย กระแตมันกระกระตาจะลิงจะลิงอยู่หันเฮามาจอบเลยมันบ่ได้ยิงกระแตนะ บัดเห็นนกนี่ก็เลยยิงนกนะ ได้มาเลย บ่ทันตายคักซ้ำทุกคน นี่ นกกระโตงโคนะ ท่านตายคักซ้ำ นี่นะทุกคน นกกระโตงโคทุกคนเลย ถือว่าตัวใหญ่เติบได้ แม่มันเลย จะได้เลาะไปต่อบัดนี้ทุกคนเลย สวยๆจังเลาะมือที่พักนะ ทีมงานเฮานี่คือสีหมานอยู่แล้วทุกคนเลย ว่าได้ยินเสียงปืนเขาหลายบาทอยู่นะเขาลงโกนพวก เสียงยิงสี่ห้าบาทและทีมงานเฮานี่ เขาน่าจะหมานอยู่ นี่ทุกคน ตกแล้วตกแล้ว นกกระเซียวหางป่านี่ ได้ไหมเลยทุกคน นกกระเซียวหางป่าตัวนี้นะ หอยเลยนี่ป้อตะ หน่วยบักใหญ่เลยนะ จนเมากระโตนอยู่นะ นี่วักที่เขาเก็บเอานี่ก็ได้สามสามหน่วยนี้แหละ เมากระโตนอยู่เลยหอยเลย เก็บเอาพอได้เมื่อจี้ทุกคนเลย เอา กลับคืนมาฮอดที่พักแล้วบัดนี้ทุกคน นี่ ทีมงานเขากับท่านมาเลยนะเขาบอมอนเขาในพานผ้านี่ หมาก็ได้พูไว้ทุกคนเลย เออ ห้องไหมห้องคือหมดละ อืม พูไว้ยังมันไปน้ำนะนายพรานมันพูไว้ พูปะไว้ก็ไม่ได้ห้องเลยทุกคนเลย หมาเคยแล้วนะมันแบบ เคยพูแล้วมันก็ลึง พูปะไว้ ปังนุย นี่ ผลงานมานี้ทุกคนเลย ยังท่าคาร์บอมอนนี้นะ คาร์บอมอนมาทันมากคาร์บอมอนเขาในพานผ้านะได้ซี่โตมานี่นะ ตัวนี้จังนกอย่างตัวใหญ่เลย นี่นกกระเต็นนะตัวนี้นกกระโต้งโค อันนี้นกกระแซวหางป่านะ อายเพิ่นยิง มันมานอยู่ทุกคนมานี่ เอาบัดนี้สิมานึ่งข้าวท่าทีมงานก็ทุกคนเลย น้ำก็เอาอยู่นี่เลยได้ น้ำใสน้ำอาบเอาอยู่นี่เลย น้ำกินก็ยับขึ้นไปเอาทั้งเทิงทุกคนเลย ใส่น้ำเดียวอยู่ในห้องห้วยนี่นะ น้ำมันก็ไหลอยู่ นึ่งเข้าท่าทีมงานก่อน คือสิแม่นเทงพละเขาละมานี่นะ อืม ไฟแห้งพอแล้วนี่ อืมความสิบ่นี่ ได้อยู่ดอก เหงี่ยงแท้เลย เอา เสียงทีมงานเขามาเลยทุกคนเลย เขาก็ค้างไฟขึ้นเตาแล้วพอดีเขามาแล้วพวก ชมเบิ่งเขาสิได้ยังนะ บ่มอนกับบ่าวไทยมาแล้วทุกคน โอ้ มาแล้ว มายังเลย มายังเลย เสียงเพื่อยิ่งเลยนะเฮ้ยต่ำต่ำมัน
ว่ามึงเวทซะ
บ่ได้ บ่เฮาเฮาถามหมอนั้นเขามาโฮหมู่
โอ้
หมอ
หมูหัวเนาะ
หมอผมฮัดจุกที่เฮาคบบ้านนี่ เขามาโฮหมู่ที่เฮาแล้วเว้าบ่พายิ่ง ต่ำต่ำอยู่
พาฉันมาบ่
ยังยังเขาได้หมู่แล้วสองวาวนี่
เสกปีดไปกูเลย
โถเขาเป็นห่างล้อทงแทนนะ
โอ้คนหมานวันนี้นะ
โจกมาโจกมาไอ้ยังอันนั้นนะ
นกเพอร์เซน
ปอตัวใหญ่เด้อเฮ้ยตัวนั้นยังเห็นไหม
โอ้พอเล่นสองตูวันนี้นะ
อะไร ผ่านก็มาแล้วใช่ มีมีมาก็ได้เล่นมีได้เอามาไปนั่งก็
มันเสียบโลกนู่น
โอ้บ่ผ้าผู้ไว้ผู้ โอ้บ่ม่อนกับบ่ผู้ไทยมาแล้วทุกคนนะ
สีมือม่อนพอเดียวนะ
ฝีมือบ่ม่อนผู้เดียวเว้ย
เอาผู้ไทยไปช้า
<laughs>
ไปท่านเฮาลงไปเลยแหละ
ที่ท่านมันไปลงทาง
ตอนนั้นยังเห็นแล่นนี่
อ๋อมันข้านขึ้นไหม
มันข้านอยู่ บ่ผู้ไทยมีเห็นเพื่อเลย
พอเล่นสองโตมันเว้าไปเลย
เพิกก็ฮ้อ เพิกก็ฮ้อยิ่งก็ฮ้อจำเชื่อก็มีเถอะ
เออ แม่ไข่บ่นี่เฮ้ยยาไข่แล้วยามนี้เนาะ
ที่เดินที่มันนะ
เออ
ของบ่ม่อนกับบ่ผู้ไทยมาแล่นแล้วทุกคนแล่นกับกระหอตัวหนึ่งนะ นี่ส่วนของเฮากัน
โอ้ฮานี่ว่าถึงบ่มบ่มอยู่นะ
โอ้ได้ก้อยแล่นแล้วเสามื้อนี้เนาะ เฮากระดังไฟค้างมวยเข้าหั่น
ใช่
ตอนมึงไม่
ฮะทีมงานเฮามาครบมาทุกคนแล้วบัดนี้ทุกคนเลย
ผู้ป้าอันสวยไป
ว่าอยู่ดอกเป็นไผอันห้องบ่หานว่าอันน่ะ
เนี่ย แนวกินเฮามื้อนี้ มาเลยนะ
ยิ่งบิช้างว่ะ
ได้สองสี่
เจ้าบ่หองนะ
คอยในห้อง
สองสี่หกแปดสิบ
คนไม่ได้ยินในบ่ผู้ไทยบ่
ได้สิบโตทุกคนเลย
เห็น
ทั้งนกทั้งกระเหาะทั้งแล่นนะ
เห็นบ่อันอันอันนั้นน่ะอันยังก็อัน
เนี่ย มานคักมื้อนี้
โป๊กขึ้นไปเทิงเลย
เนี่ย
เอาไปนก
เขาก็เริ่มอายขึ้นแล้วทุกคน
ไปหาราคามหวยไปดิ มีหวยน้ำหนึ่งดิมันมันมีเทิง
ทีมงานก็มาครบเลยนะจากน้อยสิได้เฮ็ดแนวอยู่แนวกินแล้ว
เลยโอ้ยมือจะนำ
เป้าคันแม่นมามาเตะใช่ไหมตัวนี้นี่
หากกมาให้หาอัน ภาคนั้นก็หาภาค
คือแล้วเลยนะมวยเข้าเฮานี่นี่ค้ำไว้
หาจนทั่วโอ้กกมาให้อยู่ใส่
มามา ห้องนี่ก็แล้วเลยเลยได้นี่
หาจนทั่วเรียเราเลย
ความอ้าเลย
ภาคนั้นก็ไปหาภาคนี้ก็หาหากกมาให้อยู่ใส่
อ่ะ มาลกคนก็บัดนี้ทุกคน ถือว่ามานได้มานี่ได้หลายเลยนี่ ห้าคนแล้วก็มามาโฮมกันก็ได้หลายเลยนะ ถือว่าพออยู่พอกินแล้วซ้ำนี่
อ๋อไม่คลิปลงอยู่มันนี้
เขาเอาก็จังน้อยก็ได้ช่วยเนี่ย
คลิป
เป็นนั้นอู้ลาย
นะ
นกเลิงก็มีได้เช้านี่แหละ
ฮะ
ก็ตามเรดาร์ นกเขาตู้ นกเลิงแวกแวก
เอออ้อแล้วนกเลิงนะเห็นห้องตัวนึง
โอ้แล้วได้
เออเนาะยิงกระเหาะ
คอยคือบ่พ่อ นกนะ
ฮะ
ยิงนกกระโต
คอยพ่อเลยนะ เยอะเลยนะมาบัดกินยิงนกอัน แซวนกอันแซวหางป่าน่ะ ขึ้นมาจากน้ำผัด
โยไปเมื่อเช้านี้มวยจะท่ามาไทย
พลากขี้หิน
ย้างมามันค่อยหาข้างล่างมันมีเห็นมาจะเถอะเปิ้
ล้ม
อืม
ลลุบลุบได้แล้วมันเป็นลุบลุบแล้วมันโน่นได้ขึ้นไปโน่นโน่นมันนั้น
เออ อืม
ได้ให้นกกระโตงเมื่อกี้นะบาทอันสุดท้ายบ่
เป็น มันมีที่โน่นแล้วมันก็เป็นเปิ้นขึ้นเรื่อยๆโน่นก็โน่นตามห้องน้อยห้องเล็กนึง
แป๊บเลย ตัวบักใหญ่นกกระโตง
อืมสูงสูงสูงขึ้นเรื่อยๆได้
ถ้าเข้าไปแล้วห้าพบเหนือใหญ่เขา
เอ็ด
ดีของมาใส่ไป
ได้นิ่งโหดเสานี้
อืม
อืมมีพบ
ไปไปฝั่งนั่นมาฝั่งนี้ไปฝั่งนี้มาฝั่งนั่นหาอันต้นไม้ให้แถวอันนกจับ
นี่ละมือสิ มาดังไป
โอ้เมื่อยแล้วเมื่อยแล้วว่ะเนี่ย บ่เห็นกับย่านะว่ะ แต่เห็นต้นไม้จนนั่งเจ้าอยู่หันแล้ว
โอ้มันเลย
กูเบิ่งแต่ต้น
มาไม่ใช่เอาเอาถ้วยมาเลยเอามาซื้อ หลังจะน้อยนะ
คิดในใจเห็นเห็นแน่เห็นเห็นในต้นหมากบ่เห็นโอ้ย
ฉันเห็นสิเพิ่งเอาป่านี้ท่านได้มาครับวันนี้นุ
เออยานอยู่ ยังปอกแป๊กปอกแป๊กอยู่หั่นแหล้ว
ว่านกอันนี้มันจะเจอเลยนะ
จนจนดำ
โต้งเอาน้ำมันมันโต้งเอาน้ำมันไหม
จีบจนดำเนาะ
แล้วได้กระตุกนึง
ก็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 หมดงามนี่ก็ได้
โอ้หมด
ตึกเล่นนะ
อย่ามันนะอย่าต้องมันจีก็
พุน เลนมาเย็บทางแล้วมันคือสีลงพูนแล้ว
จักมันไปทั้งเลยแล้วป่นทั้งโง่เลยโง่
ลงลุมแล้วเบิ่งเบิ่ง
บ่มันห้ามทางนะห้ามไปนะเลยห้ามลงพูนหรือห้ามมาพี่
ห้ามมาผีเลย
มัน
ห้ามมาซื้อทางไปเฮ้าพี่เลย
ย้างตามทางแล้วได้
ยามทางตามทางนี้เลย
ย้างทางเลย
อย่างนำทาง
ย้างทางแล้วค่อยอ่านว่ามันย้างมาน้อยเลยแวแล้ว
ทางเขานำมานี้เลย
อืม
ทางออกมานี่โดนน้ำมี่แล้วโดนเป็นขี้ดินท่านะ
แต่จักมันเป็นปีใช่แล้วมันมีเห็นผลเดียวก็โง่เลย
ใช่ว่าทางอันนี้เหรอเชียว
โอ้เสือตายนี่ ที่เจอแต่เฮ้าทั้งแต่เฮ้าโลกโกนที่ยังมีแต่เฮ้าเสียเขาโคกไป นี่เป็น ลงไปแล้วมีนี่เสียงโค แต่ว่าเจอ
ผู้ตายนะอยู่ฮะ หัวหน้าอยู่แกงน้ำเตอร์นี่ตกหลุมเน่าแล้ว
อยู่ฮะอยู่ฮะอยู่ไปเบิ่งไหม โง่ เยาโง่ถูกเคยมาเคยมาปะ
โอ้ที่ติดกันนี่
เออ
หาพี่เหรอ
ได้ไปเลยพี่เรามาทางเริ่มมาแต่บ้านเขาก่อนเดี๋ยวนี้เขามาแต่นั่น
ชาวบ้านเขามาขุดกิโลหากิน
พี่ลอง ได้ลงลายแค่นี้นะ
มาแต่เช้านี่
ของเล่นพอ เอานอนอยู่ไหน
ว้ากิโลตัวใหญ่
ที่เชื่อไหม
นี่นี่กับ
เลย
พี่เลย
กับปนัน คุณหายตะเวนนี่
อ่า
เอ
ตำหงพ่อ
อ
เอ็นเลยยังได้เล่นมา
มาสองคนวะ
ขุดขายปะ
ไม่ได้มาแล้วคนนี่แหละหายิ่งจังเลย
บ้า
แล้วขุดกิน
พบเอากับ
ไปพักผ่อนพักผ่อนจะตอนนี้เลยกินข้าวกินน้ำเลย ยักไปเราได้มันเบิดมงโกสั้น <laughs> พักผ่อนหน่อยเชียว นั่นก่อนบ่
เอาเอาเอาพาขุดม่อนมาให้ได้ไหม
เลยอยู่นั่น
อยู่เลย
เดี๋ยวเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแล้วพอดี ห้อยหา เนื้อหาแล่นหาหยังกะตอน
เฮ้ยโตและไปเอามึงนุ้ยไปพี่ม่อน
ขึ้นเหนียวทำไม
เอาไป อืม เอาม่อนเทสโคอยู่
เนี่ยคือมือ เพื่อไม่ตีงไม่หยังกับอย่างที่
มีแพ้เขาตัดได้แหงไว้ เขาได้ตัดแล้วมันจะโกม หาไม้มาถึงนี่นะ
อืมย่าง
ก้อยเล่นฮะใส่คู่ก่อน
อืม อันนี้ต้มเครื่องท้องมาทุกคน
บ่เลยก้อยชุกกระซ้ำยัง
ต้มมันเครื่องท้องแล่นนะ
ยังงาม
เอาตำหุงไปใส่คู่
เสิร์นเบิร์นส้มงอมแงบพร้อม เคยจะบอกเคยจะพ่อแล้วบ่ผู้ใด
ยังยังทางทางนั้น
ทางหน้าเนาะ ไปจังน้อย ตัวกกห่างกันพ่อละ
ยังมันถ่ายมันปีงทีนี้มัน ปีงเดียวลง
ตามเข้ากันเลยเลยมาหุง เอาบ้านเดียวเลยเลย
จัดบ่ได้ปรุงเลยเนาะ บ่ได้ปรุงเลยเอาเลย
เลย เป็นเนื้อเดียวเลยนะ
ใครได้แต่มันแห้ง
อ๋ออันชง
คือมันนอนกอดกันเนาะ
เป็นมากคือเฮา
ดูตัวครับ ลงมือนะ อันนั้นแหละอีซันดี้ตัวตายนี่ก็ดิ
นี่
สลาดได้อีซันดี้นี่ก็ดิ
ตำมะฮุ่งพร้อมทุกคนเลย
ดมแก้มป๊อกโลอีนี่ก็ดิ เหรียญมากอดเฮาแล้วก็ดิ
วนเข้าแล้วไปเลยพี่ปะ เข้าไปเลยไหม
เอามาซีซีนมาบัดนี้ทุกคน ซีนแล่น มาก้อย
ก็
แล่นตัวใหญ่เบาซีนทำเนาะ
อยู่ฮะ
เฮ็ดจุเลย
อืม ทั้งที่ทั้งจุ
<laughs> เซตบีมันแตะเนาะ
อืมไม่ได้อันไม่ได้โหท่าบีเลย
เฮ้ย ตำมะฮุ่งก็แล้วแล้วทุกคน ตักเสื้อคู่ไว้นะนะ เอ้าตำลายขนาดมะฮุ่งก็ อาหารลายได้มื้อนี้เลย ซีมมาก็ อืม คักคือเก้า คักคือว่านนี่อยู่ คำสอง
แต่นี่มันก็เราเล่นไปแล้วสอง
ผู้ พากันจีสีแล่นอยู่ผู้
ไปแล้ว
กลางห้วยผู้เดี๋ยวจีอยู่พี่ผัดมันมดงามทุกคนเลย ก็เลยเอาลงไปผู้
ได้ในติ๊กต็อก เฮ็ดกัน <coughs> ดง
นั้นหามีวิ่งเข้าไปมันวิ่งปีสองพันสิบ
หมอต้มกับโฟดบกๆแล้วบัดนี้
ปีสองพันสิบ
ได้แล้วปะกระดูกมัน
ไม่ได้ว่าแบบนี้
เออมา
อ่ามันยังยันห้องหนูเม่อยู่
โยมหันโหดมันลำอยู่หันใด
เออ
เอากระดูกแล่นมาเสิร์ฟพร้อมซีเอาซีนมาแล้วก็ทุกคน
กินกินเบน้ำตาลนี่กินเบแล้วดินเกมกินเบ กินนี่แน่ดินไผ่พอ
เป็นละมอน
ย่างกัน พอได้แต่เสื้อข้าย่างกันได้
ดินเกมพูดท้ายของท้ายกันนะเด็กอันตอบไม่ได้นะ สองหน่วยพอปะ
เออพอแล้ว
ยังหน่วยเดียวเนี่ยมะนาวเฮาได้
เออมีนี่ก็มีแต่มันส้มแล้วบัด
หมดมีอันนั้น
อืม
หมดมี
มี
ขันส้มมะนาว
คักก็คักเซอร์คักได้ลม
เสียแต่บ่มีผักเทิมเนาะ ยองเลยได้
เออ
กินที่มือเลยบ่
โอ้ยเราเป็นเพื่ออยู่ในป่านะ
โจกก้นเมื่อกี้นี่
ว้าดอก
จับ
<laughs> ว่าเรื่องเจอก้นเจอ
มีหมด
คักได้ทุกคน กอยเลน
การอันน้ำกะทิโอ้สิได้มะนาวช่วงนี้เด้อ หาว่าช่วงเดียวนี่
ขีดเฮานำเลย
สีมันจะงามเด้
ขีดเฮานำ ขีดเฮานำ
อืม
เป็นไม่ได้นี่ เป็นจังได ที่ขาดมันนะ ใส่ปรุง
พอแล้วมุกขีดเลยเนาะ ครับเอามีเพชรจ้ะ
คือว่ามีพริกป่นอยู่ป่นกับข้าวโคเฮาออกมานะ เสื้อพริกอืมเสื้อพริกป่นพร้อมเสื้อพริกซอยพร้อม
มีบ่ โคได้เสร็จ
หึ
ลายก็
จิโก้
โคนี่ แป๊บนึงแป๊บนึง โอเค
ลวกน้ำกะทิเรียบร้อย
ก้อยบัน
ระวังน้ำตกน้ำได้เชคองนะ
แซ่บเอาแหละ
มีว่ามาเปิดมะนาวนะ
บ่บ่บ่
เอาน้ำเดียวเลย
เอาแนวนี้เลย อืม
ดีเดี๋ยวพักมาหลายรอบนี้เนาะ
ยำมะนาว
ฮะ
พึกลงรถผักอะ
ดีเดี๋ยวพักมาหลาย
ข้าวโคเฮามาพร้อมเนาะ
เออพร้อมพร้อม
พร้อม
ปาโต
หมด
เฮ็ดแล้วนี่
สุดยอด
ใส่หลายแล้วเชียวหอใส่หลาย
เจิด อืม
พอละพอใส่ละ
เสื้อเสื้อพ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 อ
อ่ะ
อ้ามเขาโคบันนี่
โอ้โห
โอ้
พริกป่นยามันยามันมีเพชรแล้ว
นี่เออได้แล้ว บ่ได้เฮาย่านมันมีมีเขาเฮาย่านมันมีเพชรแล้วเฮาจะเลือกเอาแจ่ว
อืม
อืม
กาย
มันปนกันคักแล้วนี่ได้น้อยเดียวนึงแจ่วนะ
ยามันยามัน
อืม
โอเค
อ่ะนี่ เด้อจับเด้อ
กลับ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 กระซ้ำบัมแล้วเลย
บอนบ่มีหมดมีแต่กลางน้ำนี่แหละบ่มีหมด ครับอยู่นี่บ่ เฮ็ดห้านขึ้นเนาะ
ก้อยแล่นแซ่บๆมื้อนี้
บ่มีเวลาเลยเฮ็ดห้าน
ปาโต
กลางน้ำ
ไปจะกินอยู่ว่าป้านางหมูนู่นนี่ก็อันนั้นนะโอพักนะ
เยอะคือย่ำ
ยำเห็ด
ย่ำนั่นนึงนั่นเลยนี่นะ
ย่ำโต้งย่ำหยังบ่ย่ำเลย
ที่เต็มกระซ้ำเนาะ
อืม
อ๋อตัวอายขึ้นมาแล้วได้
ว่าเป็นแต่ท่มน้ำลายแค่นั้น
เนาะ
เศร้าๆบ่เป็นตะกิน บ่เป็นตะกิน
มันเป็นแต่ท่มน้ำลาย
ซีมดูฮะมันพอดีแล้วมันเนี่ยนะ
เฮ้ย
ใช่ไหมใช่ไหมว้าวเบาเอาเดี๋ยวมูท่านในบ่อเลย
ลอง
<laughs> มูท่านในบ่อก็สิบเจ้า
โอ้ แม่นบ่
เร็ว
อื
ซีมนี่แม่นบ่กินเลย
มพอดีเลยเฮ้ย
นี่โอเคแล้วแหละบัดนี้
พอดีป่ะ ป้าซะไปกิน
เฮ้ย
ไปไปไป
ได้เลยได้เลย
ได้เวลาละ
โอเคโอเคโอเคไป
ไปไปไปพูด
ไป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 
ถือไป
จับไปเลย
จัด
เรียบร้อยมา
ไป
ปลัดบอก
ไปทางไหน
ถือไปพูดได้
เนื้อผู้
ดีแล้ว จะเลิกก็ได้เลิกก็ได้
ฮะ เอาไปทั้งพูนบ่
เดี๋ยวนี้มันมันงามอะไรเลยนะ
เอามามาพี่เอาพี่ก็ได้อีพูนว่ามันงาม น่าเอาเอามาเมื่อเป่าเลยเด้อพักกันเด้อ
ไปโอเค อาหารเท่ากันเรียบร้อยแล้ว
บ่บ่ได้เอามาเอาเอาพัก
สี่ทุ่มไปกินอยู่พวกบัดนี้
มา ได้เรียบร้อยนี่ทุกคน กอยแล่น
เอาแล้วบ่ถุงมาตีกราฟนี่
เอาไม่เข้านะเอาไม่เข้านะ
เอาบอลนี้บ่แดดได้บอลนี้ปะ
คู่เครื่องกลับเทียบเลยนี่
หุ้งก็
อืม
โอ้
ตักเอาสิ
เอาข้างซ้ำเลยบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอา
ข้ากระชากรถ
ตักตักก็
จก จกเอาลูกโดดก่อน
นี่จะเอามาหุง
อยู่ในเป่านี่
อืมเราอยู่นี่ปะ
อืม
ตักตำหุ้ง
อ้าว
อืม
อันต้มนี่สิขาหม้อปะ
มอแล้ว
หม้อนี่ทุกคนกินขาหม้อถ้วยน้อยนะ
อ้าว โอ้มามาแหงอยู่นี่น้ำเดียวบ่เฮ้ย
กินมือก่อน
ให้ผมเนาะ
อืม
เดี๋ยว
ยานเต็มหุงเนี่ยยานหยาดกัน
ใช้แล้วคือบ่เห็น
ยานผิดกัน
นี่มีแต่บักพริก
อืม
ตำหุงตักไม่ตัก ผิดกันบ่ได้นะ
โอยแลนตับหุ่งน้ำต้มเอา เด็ดจมจอมเข้าไปขาข้าวนี่ เอาข้าวห่อนี้เอาไปปุ๊บ
มา
ไปขี้ดินใช่ไหม บ่บ่ง่ายเฮ้ยง่ายเอาทั้งขี้ดินลง
ง่ายครับ
พร้อม
กินไม่เบิดกินตำหุง
เดี๋ยว เริ่มต้นแล้วเด้อเด้อเอาเริ่มเด้อ
ไทยหุบแป๊บแป๊บนึง
เอา
ยามก่อน
เอามาทุกคนกินข้าวน้ำกันวันนี้นะ
ไม่มาเบอร์ช้ากันมาอะไร
นี่ อ้าวสุดยอดอาหารเฮามื้อนี้
ต่อกันอยู่
กอยแล่นนี่เคิงกระซ้ำผู้
อ๋อทำรูปหลานเด้อมานี่เด้อ
นายละ
รูปหมานเด้อมานี่
มันตัวน้อยกว่าเก่าบ่
คือเอาบัก คือเอาบักใหญ่ๆ
มันตัวใหญ่ๆ
ว่าตัวใหญ่กว่าเก่า
ง่ายๆนะ ห้ามเต็มข้านแล้วนี่
ตัวน้อยกว่าเก่า
หารสามหารสามข้านรถ
คำแรกเลย
คนห้าคนหารสามข้านรถ
รำบวงครบละ คือมันมีสี่การ
อืมอืม
อีกการหนึ่งไหม เห็นบ่ อ๋อ
มามันก็คักดอกอันนี้เชียว <laughs> อืม ที่วูดวาดวูดวาดแล้วพวกเลิกกัน เพชร
Sin Nonpa ชุดชุดชุดน้ำ สีเพชรไปชุดน้ำหอน แห้งเฮาคัก
มันนั่งทึกทางเลยครับพี่ ปอนบับปอนบับ
เบิกก็เริ่มเป็นส้มๆฟาด
ฟาด
เบอร์ก็เริ่มบ่เนี่ย อะไรไม่เคยกินจากเธอเลยครับนะ ได้ลองวันนี้แหละประมาณนี้ ไม่เคยกินได้ อืม
เจ้ากระดองนี่ว่ามันก็มาเด้
บอกลองมาดูสิ
อืมอยู่เอาอยู่ในหันไหนะบ่มันก็มาได้
อืม ก็มาบ่
อืม
คือส้มๆฟาดๆเนาะ
ว่ามันยังน้อย
มันแก่แล้ว มันแก่แล้วถ้ามันอันนั้นน่ะส้มจ้อยแล้วมันยังอ่อน
เป็นเบอร์แบบนี้เนี่ยมันมันก็ มันงามมัน
มา คำใหญ่ๆแล้วนี่ อืม
คม เบอร์ก็
โหแต่เอาเพลิกก็ เฮ็ด เลี้ยวกิน
ทางให้ครับเนาะ
กีกากกีกากอยู่
ลุกขึ้นมาคนยาละบ่
เรื่องนู้นเยอะว่ะอืม
เป็นกลับมาตอนใหญ่ ปั่นกูเลย
อืมชิม
คือข้างมันครับ
เอาเนี่ยไม่หมูอันหมูมีขาเนี่ย
อืม ย่างว่าตำลาย นี่คือว่า
มามามา
ว่าน้ำปลาด่านนี่
ว่านี่นะ
ง่ายอยู่แล้วเนาะ
มันห้าม
โลโลไป
ห้ามหายเขามั้ง หมูมันลงมาใช่ไหม
มาทางหายตัวละเกี้ยวขึ้นด่านนี่แล้วลงมาอยู่ปากแห่
มามา
เฮาจะไปลาดแล้วมือตอนเช็ค
อย่ามา
ยกยกขาไม้คนนะ
ตั้งนั้นเท่าน่ะมือนั้น
ยกขา
ผู้ผู้เฮาเซี่ยวคือการเยอะมากเลยไม่ได้ไป ตอนจริงปืนตึ้มเขาเบามันต้องลงมา
เฮ้ย
ก็มันนะหมูนั้นมันมีไปทางนั้นเขาอ่านว่าเพราะว่าหมูมันอยู่ดอนนี้พอมันจะลงดอนนี้โลด
มันไหม
อืมมาได้
มา
วันนี้ก็พ่อง่ายแล้ว
ห้ามเชลเลอร์ห้ามเราไม่แค่กองหรือว่าห้ามผู้ทางไหน
ทุกคน
ไอ้ตะกตาเกี้ยวลง
ครับต้องเดินในท้องนี่โน่
เออ
เฮ็ดได้เข้ามาไหม
อันนี้ทีมงานของนายพานผ้าเนาะเขาเจ้ามาโฮมูและเฮาเอิญเฮามากินข้าวน้ำกันนี่ และกินข้าวอิ่มแล้วก็สิ ไปไปเบิ้งหมูน้ำเขาบ่ไปเรียบๆเบิ้งน้ำเขาบ่
ไปแล้วมาห่อย เดินแล้ว
อยู่เชลเลอร์เดี๋ยวนี้
มันเวียดนามมาใส่ปากแห่นี่
เวียดนามจะไปแห่เออเดี๋ยวห้ามมาลัดพี่ เดี๋ยวห้ามมาลัดทั้งปากแห่ไปเลย
มามานี่เฮามายังหลายอยู่
หมูเนี่ยมันลงหูเดี๋ยวนี้แล้วมั้ง
อืมเขาหูเดี๋ยวนี้เขานำเขาเดี๋ยวนี้โทษปกติแล้วยันลงลุกเลย เพื่อนนอนจะยุบ
เอาข้าวก็อิ่มแล้ววันนี้ทุกคนเลย มาโคย่างนี่ให้มันแห้งจบเจอก่อน อันนี้กระเหาะ กระเหาะกระย่างปลาไว้ โอ้มันเถอะนกนี่ อืม เอาโอเคทุกคน กินข้าวกินน้ำอิ่มแล้ววันนี้นะแต่สำหรับคลิปนี้สีฟ้าไว้สำนี้ก่อน ผมมีอย่างไรทุกคนเลย พอดี กินข้าวยานี่ก็สิพากัน ไปดวนเบิ้งหมูที่เขาเจ้าเว้าเขามานำแล้วนะเขายิ่งเลยเขาว่านะยิ่ง เลิศซะไปนะแล้วเฮาก็สิไปหาดวนหานำเบิ้งน้ำข่าวทุกคนเลยเดี๋ยวติดตามวิดีโอหน้าต่อไป ไปก่อนคลิปนี้